ครับ ที่เห็นอยู่ข้างหน้าผมนี้นะครับ คือต้นทุเรียนนะครับที่ ติดลูกสี่ลูกนะครับ นี่นะครับผม สภาพก็ เกือบตายครับ แต่ตอนนี้นะครับ ดู คุณผู้ชมดูนะครับผม นี่นะครับ น่าจะรอดแล้วครับผม นี่ครับ ต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ให้ลูกติดลูกสี่ลูกครับผม ปีแรก เอ้ยไม่ใช่ปีแรก ปีที่สามแล้วครับ แต่ มันเพิ่งจะติดลูกและปีนี้ก็ เก็บผลผลิตเรียบร้อยแล้วครับ <coughs> ปลูกเองนะครับผม นี่ นี่ครับ ถ่ายช่วงใกล้ค่ำนะครับ ก็เลยแสงสว่างน่าจะน้อย อ่า นี่ครับ ตอนนี้ใบก็กำลังสวยเลยครับผม นี่นะครับผมเลือกใช้ยิปซัมนะครับ นี่ ใช้ยิปซัม มา หว่าน รอบโคนมันนะครับผม ตอนแรกนึกว่ามันจะไม่รอดครับผม พอโดนยิปซัมเข้าไป เอ้า นี่ครับได้ใบใหม่ ใบใหม่ยอดใหม่ครับดู โน่น ใบใหม่ยอดใหม่นะครับ ประจบกับช่วงนี้ก็ทุเรียนก็ราคาถูกนะครับผม ผู้คน ที่ทำก็น่าจะ ลดน้อยถอยลง เพราะว่าราคามัน มันไม่ได้ เหมือนเดิมครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้เราปลูกไว้กินเอง นี่นะครับ ตัวนี้อายุแปดปี อายุแปดปีนะครับผม เคล็ดลับมีแค่ ใส่ยิปซัมนะครับนี่ ใส่ยิปซัมรอบโคนแล้วก็รดน้ำครับ ยิปซัมที่ผมใส่ก็จะเป็นของ ที่ขายตามร้าน พวกจำหน่ายปุ๋ยเคมีครับผม อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูอีกต้นหนึ่ง นี่นะครับผมต้นนี้นะครับอยู่ตรงหน้าบ้านเลยครับ ดูครับใบมัน นี่โคนต้นใหญ่ๆเลยครับ นี่ก็โรยยิปซัมเหมือนกันครับผม ดูใบมันแตกออกครับผม อันนี้ไม่ได้อวยนะครับ ไม่ได้อวยยิบซ้ำนะครับ เพราะว่าไม่ได้อะไรเลย นี่ครับผม ท่านใดที่กำลังประสบปัญหานะครับ พวกไฟทอปเทอร่า ก็ พวกสาร พวกเชื้อรานะครับผม ก็สามารถลองใช้ยิบซ้ำดูนะครับ เพราะว่ามันปรับสภาพดิน มันจะมีแคลเซียมกับกำมะถันนะครับ นี่ พอหว่านเสร็จแล้วก็รดน้ำ ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนก็ไม่จำเป็นก็ได้ครับผม คลิปนี้ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนครับ อืม ให้ดูต้นสวยๆครับผม นี่ครับ อยู่หน้าบ้านพอดีเลย โน่น ปีหน้า น่าจะติดลูกครับผม เพราะว่าปีนี้ ออกดอกแป๊บเดียวผมก็ใส่ปุ๋ยไปแล้ว